แม้จะหมดฝนและเข้าสู่ฤดูหนาวแล้วก็ตามนะครับ แต่ยังคงมีน้ำที่สะสมอยู่เหนือเขื่อนอุบลรัตน์ไหลเข้า ล่าสุดมีน้ำไหลเข้ากว่า สอง ล้านลูกบาศก์เมตร โดยปริมาณน้ำในเขื่อนอุบลรัตน์อำเภออุบลรัตน์จังหวัดขอนแก่น วันเสาร์ที่ สามสิบ ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก มีอยู่จำนวน สองพันยี่สิบเก้าล้านเก้าแสนหกหมื่น ลูกบาศก์เมตร คิดเป็น แปดสิบสามจุดสี่เก้าเปอร์เซ็นต์ ระดับน้ำอยู่ที่ หนึ่งร้อยแปดสิบจุดแปดแปด เมตร จากระดับทะเลปานกลาง ระบายน้ำผ่านเครื่องกำเนิดไฟฟ้า เพื่อผลิตพลังงานไฟฟ้า และเพื่อให้ประชาชนได้ใช้อุปโภคบริโภค ใช้น้ำเพื่อทำการเกษตร เช่นปลูกพืชผัก รวมถึงการทำนาปรัง ตามโครงการชลประทานน้ำพองหนองหวาย จำนวน แปดล้านเก้าหมื่น ลูกบาศก์เมตร และตั้งแต่เวลา แปดนาฬิกาเป็นต้นมานะครับ มีน้ำสะสมในพื้นที่จังหวัดเลย ขอนแก่น และหนองบัวลำพู ไหลเข้าจำนวน สองล้านเจ็ดแสนเก้าหมื่น ลูกบาศก์เมตร มีน้ำที่ใช้งานได้ หนึ่งพันสี่ร้อยสี่สิบแปดล้านสองแสนเก้าหมื่น ลูกบาศก์เมตร หรือคิดเป็น เจ็ดสิบแปดจุดสามศูนย์เปอร์เซ็นต์ นี่คือสถานการณ์น้ำในเขื่อนอุบลรัตน์วันที่ สามสิบ ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก ครับ